วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ผมและภรรยาของผมได้มาขึ้นเวทีด้วยกันครับผม ผมไม่ได้อยู่กับเมียผมมาเกือบ2 สัปดาห์ผมเกือบตายครับผม
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไม่มีใครเข้าใจหรอก
อ๋อ
กับศิลปินนะครับจากเมืองขอนแก่นคุณแอนอรดีครับ
คือแนะนำตัวคือจังห่างเหินกันจังไดบ่รู้
เอามันก็ต้องเป็นทางการเนี่ยละเนาะ
อ๋อ
ตอนหน้าพี่น้องสาธารณะจังสี่ FC สิเอิ้นว่า มื้อนี้ผมมากับเมียเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
สิวางสิมันก็สิคือติเนาะ
เออ โอ้ไม่เจอกันในรอบหลายวันเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็หนูเองก็มีวงของตัวเองแล้วก็ปักหลักอยู่ทางภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะแล้วก็บ่ค่อยได้มาอีสานบ่ค่อยได้มาปราจีนคือกัน
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ผมและภรรยาของผมได้มาขึ้นเวทีด้วยกันครับผม รู้ไหมว่าผมรอวันนี้มาผมไม่ได้อยู่กับเมียผมมาเกือบ2 สัปดาห์ผมเกือบตายครับผม
ต้องบอกว่าเจ้าภาพวันนี้เนี่ยช่วยชีวิตของพวกเราไว้เลยนะคะ คือถ้าอีกสัก2 วันนี่อาจจะ
อาจจะยัง
มีการ โพสต์ story หลายก็นี่ก็ได้ เออ มันเหงาไงเข้าใจมันเคยอยู่ด้วยกันแต่ว่านี่พอแยกกันไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ แม่แม่เขาจะเข้าใจในชีวิตคู่เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไม่มีใครเข้าใจหรอก
อ๋อ อ๋อ ขออนุญาตนะจะให้เล่าได้แล้วจากหมื่นหนึ่งอีหลีก่อนขออนุญาตให้ผัวก่อนอีหลีค่ะ
เราสิขึ้นรับน้ำหมู
ให้เล่าได้จากหมื่นหนึ่งขอได้โตนเล่าอยู่เออเอา
เราสิขึ้นรับน้ำหมูบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่แล้ววันนี้ก็ต้อง รีบกลับไปนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เขามีงานเช้าด้วยวันนี้เต็มที่ในช่วงคอนเสิร์ต
ถ่าย MV นะ ใช่ มันยุ่งมากเลยช่วงนี้ ตัวเอง
วันนี้งานฉลองพระนะที่จริงแล้ว
ค่ะ เอาท่านประธานพรอยู่ ขอเลยนะศักดิ์สิทธิ์มากๆใช่วันนี้นะดีมากๆค่ะ
นะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับได้มารับใส่พี่น้องแล้วก็มาฉลองงานสำคัญนะครับเจ้าภาพต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับเมตตาพวกเราแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทาง
ค่ะ